มิสเตอร์แมนสวัสดีครับ วันนี้มาทำ DIY เครื่องยิงกระดาษ ครับ ขั้นตอนวิธีทำนะครับ ก็จะได้ตัวอย่างนี้นะครับ นี่ จะทำเป็นรูปทรงแบบนี้เลย มีวิธียิงก็ใส่ยางเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่ลูกกระสุนเข้าไปใน ลำกระดาษนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ เอากระดาษสีหรือว่ากระดาษอะไรก็ได้นะครับ มาม้วนนะครับ นี่ ม้วนให้เต็มแผ่นเลยนะครับ ในแนวนอนนะครับ จากนั้นก็หมุนด้วยนิ้วนะครับ เอานิ้วใส่ไปข้างในครับ แล้วก็หมุน นี่ครับปึ๊บ จากนั้นก็เมื่อเสร็จแล้วก็เอาสกอตเทปล็อกพันไว้นะครับ ให้แน่น นี่ครับ หมุนนะครับ ปึ๊บ ครับ นี่ก็ใช้ติดอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ติดให้แน่น โอเค พันทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ติดแนวยาวอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้กระดาษนี้มัน หลุดออกมานะครับ ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็มาทำตัวที่ยิงนะครับ แต่เอานิ้วชี้นะครับ คลึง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 แล้วก็ค่อยม้วนนะครับ มันจะได้ ลูก กระสุนที่แน่นนะครับนี่ จากนั้นก็ตัดส่วนที่ไม่แข็งแรงออกนะครับ ปึ๊บ เอาเฉพาะข้อที่เราต้องการนะครับ เอาไว้ใส่ยางที่ใช้ยิงนะครับ โอเค จากนั้นก็ติดไปที่ตัว คันยิงนะครับ ติดปุ๊บ วางทาบตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ก็ติดเข้าไป ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็เพิ่มความแข็งแรงของตัวยิงนะครับ แล้วก็พันสกอตเทปเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ แล้วก็ใส่ยาง นี่เรียบร้อยครับ เครื่องยิงกระดาษสุดเท่ สามารถทำได้ง่ายๆเลย จากนั้นก็มาทำตัว ลูกกระสุนนะครับ นี่ลูกกระสุนก็ทำวิธีเดิมเลยครับ คลึงคลึงคลึงแล้วก็ม้วนได้เลยครับ ม้วนกระดาษทั้งแผ่นเลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็พันสกอตเทปปุ๊บ แล้วก็ตัดส่วนเฉพาะที่แข็งแรงไว้นะครับ ปุ๊บ ตัดปลายบนปลายล่างออกนะครับ แล้วก็พันสกอตเทป จากนั้นก็ผ่าให้มันเป็นแบบที่รองรับยางได้นะครับ ตัดด้วยคัตเตอร์หรือว่ากรรไกรก็ได้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่คันยิง ครับ เพื่อความเท่นะครับ เราจะไม่พอแค่นี้ เราจะทำเป็นหัวกระสุนนะครับ นี่ก็พี่แมนก็ใช้ 10 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ม้วน ปึ๊บ ม้วน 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 ปึ๊บ โอเค เมื่อได้แล้วเราก็ตัดเอาเฉพาะส่วนหัวของมันนะครับ นี่ เฉพาะส่วนนี้ แล้วก็เอาด้ามกระสุนมาใส่ได้เลย นี่วิธียิง ใส่ยางเข้าไปนะครับ ปึ๊บ ก็บรรจุกระสุน ปั๊บ เตรียมยิง ปั๊บ อย่างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับ นี่ยืด ยิง ปั๊บ หากถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม YouTube Mr.Man ให้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเป็นคลิปอะไร รอติดตามชมได้เลย Mr.Man ขอบคุณครับ